มีตัง นะกินข้าวดีๆให้ย่าป้อนดีๆลูก นี่นะครับอ้อนคุณย่าทานข้าวนะครับดูไปนู่นแล้ว
อย่าลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่ นี่นะครับเปื้อนไม่เปื้อนจะทนไหวเลยไปนู่นนู่นนู่นข้าวอยู่นู่น
เร็ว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 
นี่กินตรงนี้แม่ไม่ต้องเข้าไปข้างในยุงกัด
เร็ว
หน้าก็โดนอะไรมากัดมานั่น
โอ้ยคนสด
อย่าเล่นดินนะอย่าเล่นดินนะพ่อบอกว่าอย่านะมากินข้าวก่อน
เอามามามาเร็ว
อย่าออกถนน ทำไมรองเท้าไม่ใส่อ่ะลูก
เอาเร็วรองเท้านี่
โอ้โหดูจะนึกอยากนั่งตรงไหนก็นั่งโอ้โห
เอาเร็ว นี่เร็ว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 นี่กล้วยกล้วยกล้วย
แล้วมือก็เปื้อนโอ้โห
มา เอาเร็วใส่
ไปเลยไปกินข้าวที่ย่านู่นโอ้โหทำไม
โอ้ทำอะไรเลย
มีตังค์นี่มันเปื้อนนะลูก โอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กบ้านนอกจริงๆนะนอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ยแหละ น้องมีตังค์นี่แหละ
เอาใส่เอา
ไม่ใช่ใครหรอก นอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ยน้องมีตังค์นี่แหละ
อ่ะน้องมีตังกินข้าวก่อนจ้า
หน้าก็ไปโดนอะไรกัดมาไม่รู้นั่นน่ะหน้าไปโดนอะไรกัดมาไม่รู้
อ้ามโอ้ยไข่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 ก่อนไข่ก่อน กินไข่ก่อน
กินข้าวกับไข่
ไข่ก่อนไข่ก่อนแล้วก็
อย่างอื่นก็ไม่กิน
ไข่ผักกาด มาเร็ว
ยามีตังโอ้โหทำไมหนูเป็นเด็กอย่างเงี้ยลูกมันเปื้อนอ่ะ
เปื้อนลูกหน้าตาแดงร้อน
โอ้โหชุดก็ดีแล้วทำไมไปเปื้อนอย่างนั้นนะลูกเดี๋ยวให้แม่ตีเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้แม่มาก่อน
อู้ใครมาวะ
ดู ทำดูทำ
อิ่มเอ้ยเอ็ม
ดูดูทำ
เอ็ม
ดูทำดูทำ ดูทำดิโอ้โหดู โอ้โหดู
มองมันเลย
มีตังค์แล้วหนูจะได้กินข้าวไหมเนี่ยหนูจะทำอย่างนี้นะลูก
เอาปั๊บปั๊บปั๊บนานมาแล้ว
เดี๋ยวอิ่มออกมาดุนะ อิ่มนอนอยู่นะ
โอ้โหแล้วหน้าก็แดงนะไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้
ไม่รู้
นอนอยากนอนก็นอนนอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ย
เอารถมาแล้ว
อ้าวปูมาแล้วเอา
เอารถกูทับ
ลุกเลยโอ้โหทำไมเป็นคนอย่างนี้
เร็ว
มีตังค์
เร็ว
ทำไมไม่ลุกอะลูก โอ้โหมันเกินไปนะลูก มีตังค์
เอ็มเอ็มเอ็มเอ้ย
มีตังค์เอาแม่มาแล้วแม่ตีเดี๋ยวให้แม่ตีก่อน
เอ็ม
หน้าก็โดนอะไรไม่รู้โดนอะไรกัดมาไม่รู้
เอ็ม อิ่มเอ้ย
โอ้โห ไม่มีใครแสบเท่าแล้วเด็กคนนี้
เอายกไปเอา